เอาละครับพี่น้องชาวเรือครับ รอบนี้รอบรองชนะเลิศเทพศักดิ์สิทธิ์กับอีแหลวลอดฟ้าแม่สาลิกาปีกเหล็กใครชนะไปรอชิงใครแพ้ ไปยืนรอชิงลำดับที่3อย่างสง่าผ่าเผย
เอาละครับท่านผู้ชม ชี้ชัดตอนนี้เช่นกันครับกับ2เที่ยวที่ผ่านมาพี่น้องจับตาดูเลยครับว่า ทุกเที่ยว ก็ไม่เต็มเท่านี้วันนี้ประเภทพายสุดยอดฮะเพราะว่าต่างคนก็อยากไปยืนพังอาจเพื่อรอชิงแชมป์ อีแหลวลอดฟ้าก็เช่นกันครับทีมงานบอกว่าวันนี้ เคยชนะอยู่นะ นี่ก็ไม่น่าจะแพ้แต่เทพศักดิ์สิทธิ์บอกว่าโอ้โหแชมป์อย่างพวกเราใหม่ๆหมาดๆเมื่อ2 วันที่แล้วเรื่องอะไรจะยอมแพ้เอาแล้วเมื่อเจอตรงนี้คำตอบสักครู่น่าจะออกมาให้เห็นออกมาแล้วจ้า
เอาละครับรอบรองชนะเลิศมาดูสิว่าอัดกันมาแบบระเบิดเถอะดูการมามีการดูชั้นดูเชิงอัดกันมาแหลกหลานบาหรือฐานใส่กันรับกระชับพื้นที่บีกันมาชนิดที่ว่าตาต่อตาฝันต่อฝันหัวต่อหัวท้ายต่อท้ายผายต่อผายเทพศักดิ์สิทธิ์มาดูสิว่าเรือนี้ที่เป็นธรรมดาเรือนี้ลูกน้ำแดงเจอกับมีเหลวลอดฟ้าเป็นสันนิกาปีกเหล็กจากวัดศรีบึงบุญพี่น้องจากจังหวัดศรีสะเกษไม่อยากจะเส้นแล้วเพราะว่าคู่นี้กอดขอกันมาที่เรียกว่าหนูเดียหนูเดียหนูเดียกันมาแล้วจ้า
เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้มองเห็นกองเคยของเขียเรือเทพศักดิ์สิทธิ์โอ้โหอะไรแล้วลอดฟ้ามาแต่เทพศักดิ์สิทธิ์ลงน้ำแดงจะหนีตลอดโอ้โหเทพศักดิ์สิทธิ์ชื่อจันจริงๆเจอกับแหลวลอดฟ้าตอนนี้เทพศักดิ์สิทธิ์นำอยู่ดีๆแต่ตอนนี้แหลวลอดฟ้าเบียดมาจะไปตลอดโอ้โหแหลวลอดฟ้าใส่เกียร์5เปิด6สูบจิตเทอร์โบวิ่งแล้วเข้ามามีเท่าไหร่แม่คุณใส่เข้ามาจ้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 าแหลวลอดฟ้าผมจำเทพศักดิ์สิทธิ์จริงๆเทพศักดิ์สิทธิ์บีดมาจงนะจงหลังมองกันใครเหมือนตะวันนี้ไม่มีใครเจ้าใครตัวนี้โอ้โหเอาเลยท่านผู้ชมดูดีๆดูกันเดียวใส่กันมาแล้วครับท่านผู้ชม
เทพศักดิ์สิทธิ์เริ่มขยับแล้วเทพศักดิ์สิทธิ์เริ่มขยับก่อนเทพศักดิ์สิทธิ์เริ่มขยับนิดๆเริ่มขยับหน่อยๆอีแหลวลอดฟ้าเริ่มเคาะเริ่มเคาะสะเดิดสะเดอเริ่มทีมตัวตามมาเริ่มทีมตัวตามมาว่าไงเทพศักดิ์สิทธิ์ฉีกตัวนี้เทพศักดิ์สิทธิ์ฉีกตัวนี้อีแหลวลอดฟ้าเริ่มเบียดจีเริ่มเบียดจีเจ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 มาแล้วจ้า
เอาละไว้เอาละว่าครับมาแต่ของเก่าของเราก็มาตอนนี้ขณะนี้ตอนนี้เหลวลอดฟ้าและก็เทพศักดิ์สิทธิ์พยายามปลดเกียร์ว่างทางพายแล้วก็ปลดพายหงายมือปล่อยให้เรือไหล ปล่อยให้เรือไหล ปล่อยให้เรือไหล และสุดท้ายก็
รวดเข้าเส้นชัย
เข้าเส้นชั ย ไหลซ้ำนี่ก็เอาละ
ผ้าไหลๆมันจะเอาว่าขึ้น
ลำดับต่อไปครับมาฟังการประกาศผลการแข่งขันครับเรือรอบรองชนะเลิศรอบกล้วยสายระหว่างเทพศักดิ์สิทธิ์ร่องน้ำแดงพบกับเรืออีแหลวลอดฟ้าร่องน้ำสีน้ำเงินผลการแข่งขันครับคู่นี้คณะกรรมการเส้นชัยครับรวมกันตัดสินให้เรือที่อยู่ร่องน้ำสีแดง เป็นเรือเทพศักดิ์สิทธิ์เป็นฝ่ายชนะครับ
เอาละครับตอนนี้เราได้แล้วครับคนที่จะไปยืนรอชิงแชมป์ปีนี้เป็นเรือพี่น้องจากจังหวัดสุรินทร์ เป็นหน้าที่ของเรือเทพศักดิ์สิทธิ์ครับ ส่วนอีแหลวลอดฟ้า ก็คงจะไปยืนรอ 3-4 แล้วท่านผู้ชม